วันนี้เราจะมาทำอเมริกาโน่ สองแบบ
อืม
ไม่ใช่สองแบบหรอก เป็นอเมริกาโน่เย็น ที่ทำ จากแฟร์กับ moka pot เนาะ
อืม
แต่ว่าเราจะใช้วิธีการกด ช็อตลงไป ในน้ำเลย
น้ำ อันนี้ก็ใส่น้ำรอเลยนะ
ใส่เลยให้มันเย็น ใส่น้ำ120แล้วจะกดกาแฟไปน่าจะประมาณ
45
45อ่ะ
อ่ะโอเค ก็ทำกาแฟกัน เหมือนเดิม สกัดกาแฟจากแฟร์ 58
เอาอันนี้ วาง แก้วใบนี้มันดีตรงที่แบบ ระดับมันได้นะ
อืม
จะกดมา45ไม่เกิน45แล้วกันเนาะ
โอเค
40ก็พอ หน้าตาดูดีเชียว
เสร็จแล้ ว
แต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็ อันนี้มันจะโดนแบบความร้อนไปค่ะ คว่ำไปปุ๊บ สวยงาม
อเมริกาโน่เย็น
คิมาก็ยังเห็นอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำ
เราจะลองทำอีกแบบ
ใช้โมก้าพอตดู
โดยใช้ moka pot ที่เรามี พอดีเราไปเห็นของคนอื่นเขาทำแบบ ใส่น้ำใส่น้ำแข็งไปในหม้อตรงนี้ด้วยอ่ะเราก็เลยอยากรู้ว่า
เคยต้ม
รสชาติ
moka pot แล้วพอเวลากาแฟมันออกใช่ไหมลงมาก่อนอ่ะแล้วเหมือนมันจะไหม้อยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ไปเห็นคลิปหนึ่งที่เขาทำนะ
ลงมาก่อน อืม
เขาจะใส่น้ำรอไว้ก่อนมีน้ำแข็งด้วย
อืม ใช่
แล้วดูแล้วแบบเออเฮ้ยน่ากินเราก็เลยจะ
<laughs>
มาลองทำกินเออ
เราก็เลยจะมาลองทำบ้างเพราะว่าอุปกรณ์ของเรามี โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เอาใส่อันนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เหมือนเดิมคือไม่ค่อยได้ต้ม moka pot สำหรับ moka pot เรา มือใหม่มากๆบทก็ไม่แน่ใจว่าละเอียดเกินไปหรือเปล่า
หรือเปล่าเพราะใช้เบอร์บดเบอร์เดียวกันเลยใช่ไหมโอ
ใช่
้
dirty ไม่ต้องเคาะแม่ปาดเอาเลยไหม
ปาดอะไรจ้ะ
เออ เพราะว่าไม่รู้ว่าเราคิดว่ามันอาจจะละเอียดเกินไป อืม
จำไม่ได้แล้วว่ารอบนั้นแบบ นี้เลยนะ
เออเออ
ที่ออกมาเป็นยังไงวะ แล้วก็ใส่น้ำ
ก็ ใส่น้ำร้อนใช่ไหมน้ำที่ต้มไว้อะไรเมื่อกี้
น้ำร้อน ใส่น้ำเท่าไหร่อ่ะเราอยากได้
ปิดฝาให้ด้วย
ออกมาประมาณ
ใส่น้ำเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
บอกหน่อยได้ไหม <laughs> ใส่ไปสักเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นตอนทำ dirty ตอนนั้นใส่เท่าไหร่60ป่ะ
60หรือ80นี่เนี่ยเอาประมาณ80แล้วกันไม่รู้ว่า
เออเออ อ่ะ เป็นสูตร
80
กะกะเอา
เราก็ลองดูมันจะร้อน
กะกะเอา
แล้วก็ใส่อันนี้นะ
ใช่ใช่แหละ
แล้วก็หม้อ
แล้วก็ปิดเอาผ้าจับอ่ะเออเดี๋ยวร้อน
โอเคนะ
โอเคทีนี้ก็ใส่น้ำใช่ไหม
ใช่
ก็อันนี้ก็คือไป มี reference เราไปดูของเขามา
เราเห็นเขาทำแต่ว่าเราก็ไม่รู้
แล้ว เออเห็นเขาทำ ก็น่าจะ
น้ำอ่ะเอาน้ำเย็น อันนี้ใช้ไปแล้วนะ
อืม
น้ำที่เราจะใส่ของอเมริกาโน่อ่ะมันเท่าไหร่นะ120ใช่ไหม
อืม
เหมือนเราแบบผสมไอ้ในนี้แล้วเราก็ไปเทใส่น้ำแข็งอ่ะ อันนี้เอาสัก
มีน้ำแข็งไหม
80
อืม
80แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปอีกในนี้
เราก็ไม่รู้นะอันนี้
อันนี้ครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าชิโอมันเป็นยังไงนะคะ น้ำแข็งก้อนใหญ่ฮะ ใส่ไม่ได้
ใส่ได้เพราะว่ามันร้อนมันละลาย
จริงเหรอ
เออใส่ไปเห็นไหม ไม่เป็นไรเห็นไหมมันกำลังละลายลง
เนี่ยมันก็แบบเกือบ 120เหมือนกัน โอเค ใส่ไปแค่นี้แหละ
ใส่อีกก็ได้เดี๋ยวมัน
แค่นี้ก่อน
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ แล้วเราก็
ไม่ได้ขายนานลืม
เฮ้ยมันจะทั่วไหม โอ้ย เอาไปไว้ข้างล่างกับบอนะเฮา
พอแล้วพอแล้ว มาที่นี่กับปีนเก้าอี้เบิ้ง ต้มไป มันต้องเปิดฝาป่ะ
น้ำออกมาอีกเหรอมันจะแบบพุ่งกระจายหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยน้ำอย่างเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเพราะว่าน้ำแข็งมันละลายหมดแล้วเธอ
ไม่รู้ อยากลองดูเฉยๆว่า
มันสิล่นได้ป่ะเนี่ยอ่าฮะอ่า
อุ้ยน้ำแข็งเราหมดอ่ะเธอ
ไม่เป็นไรเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดฝันขึ้น
เดี๋ยวนะ
นั่นคือถึงต้มไม่เสร็จแก๊สหมดจ้า
ได้ไหมเนี่ย
ได้ วางไว้เถอะ
ว่ามันคว่ำอ่ะ
ความหลอกเปิดฝาด้วย
อ๋อมันมาฝั่งนี้ได้อีก โอเค ทำไมโยกเยกจังวะ
ความก็โลโหกโลกหดโลกลดคาเรา
น้ำแข็งข้าหมด
น้ำแข็งละลายหมดเอ หรือว่ามันต้องใส่ทีหลังเอ
คลิปนั้นก็อยู่ไหนเราก็ไม่รู้อะ แต่เขาใส่หรือว่าเขาทำเพราะว่าของเขาหม้อใหญ่วะ
มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ๋ย ปิดแก๊ส ปิดฟ้า ว้าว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 ขี่มา กดอัดปะเนี่ยกด เว้ยก็ดูดีอยู่ก็ดูดีอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย
แก้วเราจะแตกไหมเนี่ย
แก้วเราจะแตกไหมไม่หรอก
ร้อนเจอเย็นเย็นเจอร้อนเนี่ย
โอ้โหไม่แน่ก็มีหลายใบไม่เป็นไร
โอเคแล้วเราก็ ลองเทดู
ใช่
ชั่งไหมเดี๋ยวลอง
ช่างก็ได้
ชั่งดูว่ามันจะออกมาเท่าไหร่
ตักตัก เอาคีมาด้วยได้ไหมอ่ะ อันนี้เสียงน้ำแข็งแตกหรือเสียงแก้วแตกคะ
อุ้ย
อุ้ย
นี่มันได้120เกือบ120แต่ว่ามันต้องโอ้โหคีม่า
ตักออกได้ไหมอยากเอาใส่ <laughs> จริงๆก็คีม่ามันก็ เป็นความสุขทางใจเนาะ มันสวยงาม
แก้วนี้จะเป็น อเมริกาโน่จาก Moka pot
โมก้าพอด เราจะไม่ยอม อันนี้คือ อเมริกาโน่จาก
แต่อันเนี้ย
โมกาพอต
คือ
โนเย็นโนเย็น
อันนั้นอะกาแฟบวกน้ำแล้ว120แต่อันเนี้ย กาแฟบวกน้ำแล้วแบบเนี่ย
ก็ อันนี้ก็จะเข้มข้นกว่าแหละ เพราะว่ากาแฟต้อง40
อืม
น้ำร้อยเท่าไหร่120หรือ130อันนี้ ได้มากาแฟบวกน้ำออกมาทั้งหมด120ใช่ไหมเมื่อกี้
อ่า ลองมาชิม
ก็ ตัวนี้กดไว้นานแล้ว เพราะว่ากดก่อนทำอันนี้ เนาะอันนี้เป็น moka pot อันนี้ไฟ58 คีม่าความเนียนอันนี้ก็ยังมีเป็นฟองๆแต่ก็ออกมาเยอะมากเหมือนกันเนาะตอนที่ต้มแบบส่วนอันนี้คีม่าจะ
อืม
ละเอียดเนียนนี่ขนาดทิ้งไว้นานแล้วนะ เนาะ
อืม
ระหว่างทำไอ้เนี่ย อ่ะ ก็ มาลองชิมกัน อ่ะชิม
เย็นยัง
ก็ชิมแล้ว
ฮี
ถ้าเป็นเมกาโน่อะ moka pot น่าจะอร่อยกว่าไม่รู้อ่ะอันนี้ เดาเดา
เป็นไง
ไม่เหมือนกันนะ
มันน่าจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละ
อืมไม่เหมือนกันนะ
อันเนี้ย หอม
ผิดคาดนะไม่รู้อะทำไมรู้สึกว่า Moka pot มันขมกว่า
ถูกไหม
ขมกว่าเฉยเลยอันนี้เขารู้สึกนะแต่ก็หอมแต่ว่าไม่ค่อยไม่ได้แบบ
แต่ก็ มีความหอมแล้วก็มี
ไม่ได้ติดเปรี้ยวมาน่ะ
แต่นี่ได้เปรี้ยวนะ
เนี่ยทำไมอันนี้ได้อันนี้เปรี้ยวหวานมา แต่จริงๆมันเป็นเมล็ดเดียวกันแหละ
เมล็ดเดียวกันเบอร์บดเดียวกัน แล้วก็
สกัดออกมาได้ไม่เท่ากันหรอกเราก็ไม่รู้ว่า moka pot อะมันออกมาเท่าไหร่
อ่า
ถูกไหม
ใช่
เออนั่นแหละ
เราก็แค่มาลองทำเฉยๆว่า
เอาเป็นว่า
วิธีนี้ก็
มันไม่เหมือนกัน แต่ว่า
มัน
แล้วแต่ชอบ
เออมันกินได้
คนชอบว่าอันไหนแต่มันกินได้แล้วมันก็ เป็น Americano ที่รสชาติ ไม่มีไม่ติดไหม้มาน่ะ
อืมอันเนี้ยมันมีความหอมนะเขารู้สึกว่า ความหอม ของการต้มจากอันเนี้ยเหรอ
อืม เออ
คือ อันนี้ก็ดี ก็ดีแต่ถ้าเข้มข้นอ่ะอันเนี้ยจะเข้มข้นกว่า body หนักกว่า
ใช่แต่
อ่า
รู้สึกว่าอันนี้มันมีหวานปลายมา
อ่า
แต่อันเนี้ย ของ moka pot อ่ะ มันกลิ่นมันชัด มากมาก
มันคือกลิ่นอะไรกลิ่นการต้มเหรอ
ไม่รู้
แต่
ใครรู้ก็บอกหน่อยนะคะ
เขา ก็มันก็หอมดีนะมันแบบมันได้อีกแบบหนึ่งอ่ะแต่มันคือแบบ
เออ
อเมริกาโน่อ่ะ ได้ วิธีอาจจะตอนทำอาจจะมีตกใจบ้างเพราะว่าไม่ชินกับการใช้โมก้าพอท
แต่ว่าสวยมากเลยอะชอบตอนที่แบบ ตอนที่ฟองมันออกมาเคม่ามันออกมา
อืม
คือมันออกมาได้อลังการมากอะ
อ่า
เนาะเต็มเลยอะ
ก็ไม่รู้ว่า
เออมันอาจจะหอมเพราะว่าครีมามันออกมาแล้วมันไปโดนความร้อนด้านข้างๆแล้วมันอาจจะมีแบบ เหมือน burn นิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่ เขา ก็รู้สึกชอบนะไม่มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่มารบกวนอ่ะ
ใช่ใช่
มันคือกลิ่นที่ด
กลิ่นที่ดี
ีเออนี่ก็รู้สึกว่าก็โอเค
แต่ก็ชอบ
เพราะว่า เราอย่างที่เราทำกาแฟตัวเนี้ยมันเป็นกาแฟแบบ dark อะ คือคั่วเข้มอะเราไม่ได้มาเพราะว่าพอมีกลิ่นนี้แล้วมันก็ไม่ได้ไปรบกวนกาแฟ ถ้าแบบเป็นคั่วอ่อนแล้วมีกลิ่นอื่นๆที่แทรกไปรบกวนอะไรเงี้ย
ในฟรุตตี้มีอะไร
แต่สำหรับของเราไม่ใช่เราก็ ทำอเมริกาโน่เย็นกินเราก็รู้สึกว่ามันโอเค ไม่รู้ว่าคนอื่นทำแบบไหนสำหรับ moka pot นะคือจริงๆเรามีหลายเครื่องแต่เครื่องที่เราใช้จริงๆอ่ะก็จะเป็น Flair 58ที่เราทำประจำ
ใช่ใช่
พอไปเห็นของคนอื่นเราก็มีเหมือนกันอยากลองเอามาทำบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะไม่คล่องมือด้วยความที่ไม่ค่อยถนัด
แต่ จริงๆเราก็ไม่เคยทำอเมริกาโน่เย็นด้วย moka pot เลย เนาะไม่เคยทำตั้งแต่ได้
อืม อืม
moka pot มาไม่เคยทำเพราะปกติก็จะกดช็อตใส่น้ำ ด้วยแฟร์อย่างเดียว
อืม
วันนี้ก็เปิดโลกทำด้วย moka pot
Moka pot
แต่ก็ ขี้เกียจล้าง moka pot อ่ะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ใครอยากไปลองทำเนาะถ้าใครมี moka pot เนี่ยลองทำวิธีนี้ดู
หรือว่ามีวิธีอื่นก็
น่าจะ แนะนำมาให้หน่อย
แนะนำได้ ว่าแบบ
เราจะได้ลองทำ
ใช่
สำหรับใครที่ใช้ moka pot หรือใครที่ใช้แฟร์อยู่มีเมนูไหนที่อยากลองทำอะไรเงี้ยแนะนำให้เราหน่อย โอเคสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้บ๊ายบาย